ครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาชมสมเด็จพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหม นะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ พระสวยสมบูรณ์ครับไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับตรงนี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ เดี๋ยวให้ดูภาพโดยรวมไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลงกล้องส่องพระให้ชมนะครับ ให้ดูถึงความสวยงามของเนื้อพระนะครับ ตรงนี้เป็นพระกุเก่านะครับสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ นี่เป็นพระกุเก่าจะไม่มีตายางนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันผมจะให้ดูขี้โกะตรงมุมนี้นะครับมุมด้านบนเนี่ยโอ้โหสวยงามมากนะครับ เป็นพระที่ถูกใจนะครับได้มาถูกใจ มีราคามาแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้เสียกันนะครับตรงนี้ก็ ช่วยชมก่อนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูขี้กุนะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้เห็นความชัดเจนนะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมเนื้อขาวชั่วๆนะครับข้างในนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ให้ดูความชัดเจนขึ้นนะครับ เนื้อหา นะครับ ส่องพระ ผ่านเลนเนี่ยต้องลงกล้องส่องพระนะครับถึงจะเห็นความชัดเจนนะครับเห็นความสวยงามนะครับ เห็นความสวยงามพระต้องโฟกัสกล้องบ่อยๆ นะครับ นี่เป็นพระที่สวยงามนะครับมาเดี๋ยวผมลงกล้องให้ชมเลยนะครับเวลาไม่คอยท่าใครนะครับเวลามันไว นี่เห็นไหมผมให้ดูนี่เป็นพระกุเก่านะครับโอ้ยองค์นี้ ถือว่าสวยสมบูรณ์ครับองค์นี้สวยสมบูรณ์มากๆนะครับสวยสมบูรณ์นะครับ ไม่มีหักไม่มีซ่อมไม่มีอุดนะครับเดี๋ยวนะครับแป๊บนึง นะครับ ต้องลงกล้องก่อนนะครับลงกล้องให้เห็นเนื้อหาชัดเจนนะครับ โอ้โหเห็นไหมเนื้อเป็นจ้ำๆองค์นี้ถ้า ใส่โดนเหงื่อนะครับองค์นี้จะฉ่ำเลยนะครับพระองค์นี้จะฉ่ำเนื้อจะเน่าๆนะครับ เนื้อฉ่ำๆนั่นนะครับเนื้อเน่าๆนะครับเห็นไหม โอ้โหองค์นี้สวยสวยงามมากครับ ใครที่ดูพระนะครับใครที่ดูพระเล่นสมเด็จเป็นเล่นพระเป็นก็ดูจะเข้าใจนะครับเห็นไหมนี่ความสวยงามของพระนะครับองค์นี้ เป็นพระที่ถูกใจผมจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปตามไปด้านหน้าด้านข้างนะครับโอ้โหดูผิวดิ โอ้โหนี่แม่เจ้าเอ้ยนะครับนี่คนที่เล่นพระนะครับ หยิบกล้องส่องพระก็จะมีความสุขแบบนี้นะครับ มันเห็นอะไร หลายๆอย่างนะครับในองค์เดียวกันนะครับอย่างนี้เป็นพระกุเก่านะนี่คราบแป้งนะครับผ้าแป้งหนานะครับเนี่ยปกคลุม โอ้โหคราบผิวนี่โอ้โหเนื้อในนี่จัดมากๆนะครับ มาเดี๋ยวผมให้ดูด้านข้างกันเลยนะครับเวลาไม่ค่อยทาไข่นะครับ นี่คือสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้หนักมือนะครับลงมือองค์นี้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมให้ดูขี้กุนะครับมุมขี้กุที่ผมชอบเลยนะครับ นี่มุมนี้ผมชอบเลยนะครับนี่ชัดเจนที่สุดเลยนะครับมุมนี้นะครับมุมนี้ชัดเจนมากๆนะครับ ขี้กุนะครับ นี่เป็นพระกูใหม่นะเป็นพระกูเก่านะครับไม่ใช่กูใหม่นะครับ บางคนก็บอกว่าพระกูใหม่ขี้กูมันหนาๆนะครับ ล้างออกก็ไม่หนาแล้วครับก็จะมาถึงมือเรานะครับองค์นี้เป็นพระที่ชอบจริงๆนะครับชอบจริงๆนะครับ ยิ่งส่องยิ่งคือส่องแล้วมันชอบนะครับจะเห็นอะไรก็เห็นนะครับเนื้อหามวลสารพระนะครับ ให้ดูมุมนี้มุมนี้นี่มุมอย่างนี้ผมชอบเลยนะครับใครดูใครชอบนะครับก็ทักทายมาหลังไมค์ได้นะครับผมนี้ สโลแกนผมง่ายๆครับราคาเปิดอยู่ที่ผมราคาปิดอยู่ที่คุณนะครับ มา เดี๋ยวมาดูภาพโดยรวมกันนะครับดูภาพโดยรวมกันนะครับ กับสมเด็จวัดระฆังบางนกพรมพิมพ์ใหญ่นะครับบางนกพรมพิมพ์ใหญ่นะครับใครดูชอบใครดูสนใจก็ทักทายกันเข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ใครดูชอบใครดูสนใจนะครับก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กับสมเด็จบางนกพรมพิมพ์ใหญ่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ